สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beep Beep Chicken Chicken นะคะ วันนี้นอมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เรื่องกฎใหม่การเปิดสร้างรายได้ของ YouTube ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้ว และหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกา สองพันยี่สิบ ทาง YouTube ได้ออกมาประกาศว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎนะคะ เปลี่ยนแปลงกฎการเปิดสร้างรายได้นะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ
Beep beep.
Chicken, chicken.
กลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ YouTube จะมีการใส่โฆษณาสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านกฎการเปิดสร้างรายได้ และใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกับ YouTube Partner Program จะไม่ได้รับค่าโฆษณานะคะ
The changes also reflect that YouTube has the right to monetize all content on the platform, which means that in some instances, YouTube will now place ads on videos not in the YouTube Partner Program, also known as Y P P. This change only applies to content belonging to channels outside of Y P P, meaning that it has no impact on partners in the YouTube Partner Program. Y P P partners will still have ads served on their content and will be eligible for revenue as outlined in the Y P P terms.
ข้อมูลนี้นอมได้มาจาก YouTube Creators นะคะ ถ้าท่านที่ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้เป็น YouTube Partner นะคะ น้อมจะบอกกฎคร่าวๆนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งเป็น YouTube มือใหม่ ยังไม่ทราบว่ากฎของ YouTube มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือกฎคร่าวๆในการเข้าร่วมโปรแกรม เราจะต้องมีคนติดตามเรา หนึ่งพัน คน แล้วก็จะมีคนมารับชมเรา สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปี ถามว่าหนึ่งปีนี่หมายถึงอะไรนะคะ หลายๆท่านสับสน อันนี้จะไม่เกี่ยวนะคะว่าเพื่อนจะเปิดช่องวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไงก็ตามนะคะ ก็คือเมื่อเราครบ สี่พัน ชั่วโมงและ หนึ่งพัน คนติดตามนะคะ นับย้อนหลังจากวันนี้ไปเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่งปี อันนั้นคือเวลาที่เขานับให้นะคะ เขาจะบอกว่าภายในระยะเวลาหนึ่งปี เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนคนไหนที่สมมุติว่าเดือนหน้าจะครบปีแล้ว อย่าไปกลัวอย่าไปตกใจนะคะ ก็คือทำ ทำไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะครบชั่วโมง แล้วก็ผู้ติดตามจะครบนะคะ คืออย่า อย่าตกใจกับเรื่องพวกนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นกฎที่ YouTube ได้กำหนดไว้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube Partner กลางปีนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีโฆษณาเข้ามาที่ช่องนะคะ แต่ว่าตรงนั้นเพื่อนๆไม่ได้รับเงินโฆษณานะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็น YouTube Partner นะคะ ไม่งงใช่ไหมคะ เอางี้นะคะ ถ้าเราไม่ผ่านกฎเปิดสร้างรายได้ โฆษณาก็จะเล่นที่วิดีโอของเรา และนี่ก็อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเออมันเป็นผลลบกับช่องนะ เพราะว่า โฆษณาที่เล่นในวิดีโอของเราเนี่ย เราไม่ได้รับเงินโฆษณาถูกไหมคะ แต่ว่า YouTube ได้ได้เงินตรงนั้นไปเต็มๆ แล้วก็เอามาเล่นโฆษณาในวิดีโอของเรา อีกอย่างนะคะ ปกติถ้าอย่างอย่างนอมเป็น YouTube Partner แล้วนะคะ นอมจะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เป็น โฆษณาแบบกดข้ามหรือไม่กดข้าม จะเลือกเป็นโฆษณาแบบไหนถูกไหมคะ แล้วก็ ถ้านอมทำคลิป แปด นาทีขึ้นไปเนี่ย นอมสามารถที่จะไปใส่โฆษณาขั้นกลางได้ว่าจะให้มันมันมีกี่โฆษณานู่นนี่นั่น คือเราสามารถกำหนดได้ แล้วเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ด้วยว่า เออเราไม่ต้องการโฆษณาการเมืองโฆษณาศาสนาเข้ามาในช่องเรา คือเราไม่ได้กำหนดได้เยอะขนาดนั้น แต่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราไม่ต้องการโฆษณาแบบไหนเข้ามาในช่องของเราถูกไหมคะ แต่เมื่อเพื่อนที่ ยังไม่ได้เป็น YouTube Partner ก็คือเราก็ทำวิดีโอของเราปกติไป แต่ว่าเราจะมีโฆษณาโดยที่ไม่ได้รับเงิน แล้วก็บางครั้งโฆษณานั้นอาจจะเป็นโฆษณาที่เราไม่ชอบ แล้วก็อาจจะเป็นโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้ ผลลบ ก็อาจจะเป็นผู้ชมอาจจะ อาจจะ ไม่มีความอดทนพอที่จะชมโฆษณานั้น เหมือนเราดูละครทีวีใช่ไหมคะ เราดูละครทีวีไอ้ ยิ่งละครช่องไหนที่แบบดังๆหน่อยนะคะ โฆษณานี้แบบขึ้นพลึบเลยนะคะ บางทีเราก็จะแบบเดินไปห้องน้ำนู่นนี่นั่น ก็คือ ถ้าคนอยากดูวิดีโอเราเขาก็จะจะรอดูบางคนเขาอาจจะไม่กดข้าม เขาอาจจะไปทำอย่างอื่น แล้วก็กลับมาดูดูวิดีโอของเรา ซึ่ง พยายามคิดบวกไว้นะคะว่ามันอาจจะไม่เป็นผลลบทั้งหมดก็ได้นะคะ ก็คืออันนั้น กฎนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ กลางปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างที่สองนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจ่ายเงินของ AdSense นะคะสำหรับท่านไหนที่เป็น YouTube Partner จะรู้ว่า เราจะได้เงินจาก AdSense นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นการจ่ายแบบ royalties นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นเงินค่าลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งตรงนี้ ที่อเมริกาเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงทันทีตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วที่เขาประกาศนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นที่อเมริกาแล้ว แล้วก็อย่างของนอมอยู่ที่แคนาดาก็จะมีผลกระทบนะคะ เพราะว่า มันจะเกี่ยวกับเรื่องภาษี คือเหมือนกับว่าการเสียภาษีมันจะแตกต่างนะคะ มันเป็นรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ มันไม่ใช่การเสียภาษีจากการทำธุรกิจ คือเรื่องนี้มันก็จะเหมือนกับว่านอม นอมจะไม่เข้าใจเยอะมากกับเรื่องภาษีนะคะ ก็คือถ้าท่านไหนได้เงินเยอะๆ แล้วก็มีความกังวลว่า มันจะมีผลกระทบก็ลองปรึกษากับฝ่ายบัญชีกับ ผู้ทำบัญชีดูนะคะว่าอันนี้จะมีผลกระทบยังไงกับเราบ้างสองสองอย่างนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ก็คือเราจะมีโฆษณามาเล่นที่วิดีโอของเรา ถึงแม้ว่าเรายังจะไม่ผ่าน กฎของ YouTube Partner นะคะ และที่สำคัญเราไม่ได้ตังค์นะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆท่านไหน อยากจะรีบทำเวลาอยากจะ รีบให้ผ่านก่อนที่กฎจะเปลี่ยนนะคะ ก็ก็ เร่งทำเวลากันนะคะนอมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเสมอนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวนอมนะคะ นอมว่าอย่าได้กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างโรคระบาดที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือมันทำให้ชีวิตหลายๆคนเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แม้แต่ตัวนอมเองนี่คือแบบเปลี่ยนแปลงมาก คือไม่ได้คิดว่าจะมาทำ YouTube เลยก็ก็มา เจอล็อกดาวน์สองครั้ง แล้วก็อยู่บ้านทำ YouTube ไปนะคะ คือเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เน้นคอนเทนต์นะคะว่า จะทำคอนเทนต์แบบไหนที่เราดูแล้วเรามีความสุข พอเรามีความสุข แล้วคนที่มาดูเราเขาก็จะมีความสุขไปด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าท้อแท้ อย่ายอมแพ้ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้น นอมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านทำได้ค่ะ ถ้ายังไงกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะคะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Beep beep.
Chicken, chicken.